สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปสันปะเกียะเฮ้ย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 ล่อซะหัวม้วนเลยนี่เราจะไปสันปะเกียะดอยแม่ตะมาน ตอนนี้จะบ่ายละเราออกสายนิดนึงนะชาวแก๊งล่วงหน้าไปแล้วครับเขาเอารถยนต์ไปกันนะแต่ผมอยากเอามอไซค์ไปตอนแรกว่าจะขึ้นรถยนต์ไปกับเพื่อนนะครับแต่ว่าพอดีไปเห็นในกลุ่มว่าล่าสุดเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วมีคนเอาเวสป้าขึ้นไปผมก็เลยเปลี่ยนแผนทันทีครับจากจะเอารถยนต์ไปผมก็บอกเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ยไปก่อนเลยเดี๋ยวเอาเวสป้าขึ้น <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าทางมันฝนตกเนี่ยมันอาจจะลำบากมากๆอาจจะขึ้นไม่ได้แต่ผมก็ดูสภาพอากาศแล้วว่าเหมือนช่วงเนี้ย ฝนมันจะเริ่มหมดไปแล้วนะอย่างวันนี้ก็แดดจ้าเลยไม่มีคงมีครึ้มเลยครับก็ภาวนาว่าไปตรงนู้นนะก็อย่าให้มันตกอะถ้าตกเราก็ต้องเช่ารถเขาขึ้นไปนะซึ่งเราไม่ค่อยอยากเอารถเขาขึ้นไปครับคือผมอยากเอารถเวสป้าขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนมากกว่าครับเพราะว่าเราจะได้วิวสวยๆกับรถของเราด้วยเนาะเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งที่เราเอารถเราขึ้นไปได้เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ขึ้นไปจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ Let's go Woo! อุ้ย โอ้โหเหี้ยโหดจัด อุ้ยรถลงอีกแล้ว อันตรายนะครับค่อยๆขับกัน ไม่ชินดอยก็ค่อยๆขับ บอกใครบอกกูเนี่ยไอ้เหี้ย ขับไวเหลือเกินไอ้สัตว์
สันตะเกียที่ว่าเขาไปดูดาว
ที่ว่าไปกางเต็นท์นะครับ
โอ้โหเคยไป ไปทางแม่น้ำมาเจอกะ
ใช่ครับไปทางแม่น้ำครับ
ใช่ไหมคะไปทางแม่น้ำ
ใช่ใช่
อันนี้เดี๋ยวพี่จะต้อง
กลับไปใช่ ผมมาหาที่เติมน้ำมันเฉย โอเคเติมน้ำมันอีกถังนึงนะน้ำมันเต็มถังดูจากแมปจากตรงนี้ผมอยู่เชียงดาวนะเชี่ยสันปะเกียะแม่งอีกไกลเลยว่ะดีนะครับที่ผมหาที่เติมน้ำมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบากครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ก็แพงมากตอนนี้บ่าย 2นะบ่าย 2 7 นาทีไกลเอาเรื่องครับตอนนี้ไกลมากไกลมากเราต้องเดินทางอีก1 ชั่วโมงจริงๆมันแค่25 กิโลเองนะแต่แบบใช้เวลา1 ชั่วโมงเลยอ่ะแสดงว่าแบบทางมันต้องฮาลือโหดพอสมควรเลยอ่ะ เราเกือบไปผิดทางนะเราตาม map ไปเมื่อกี้ map มันพาไปทางที่แบบยากดีที่ผมจอดถามชาวบ้านก่อนนะครับเขาบอกว่าไปอีกเส้นหนึ่งดีกว่าไปเส้นวัดจอมคีรีนะเขาบอกว่าวัดจอมคีรีนี่จะไปง่ายกว่าดีนะที่เราจอดถามโอเคเราไปเส้นวัดจอมคีรีนะครับสำหรับใครที่มานะใครที่จะไปสันปะเกียะนะดูดีๆนะครับถ้าจะขึ้นไปแนะนำเส้นวัดจอมคีรีครับจะขึ้นง่ายกว่านะอีกเส้นหนึ่งถ้าตาม map ไปเนี่ยมันพาไปทางที่ลำบากโหความรู้ใหม่เลยครั้งแรกกันทางที่ดีครับเปิด map เราไม่ต้องเชื่อ map ทุกครั้งสูตรผมนะเปิด map ถามคนแล้วก็ใช้วิจารณญาณตัวเองประกอบเข้าไปด้วยดูภาพรวมของ map ว่าmap มันไปในทางที่ทางไหนภาพรวมไปทางไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็เปรียบเทียบกับ map อื่น บางคนบอกอย่าไปเชื่อ Google Map เชื่อเถอะเพราะคุณก็ไม่รู้ทางหรอกจริงๆโอเคไปเราเข้าเส้นถูกละเราต้องเข้าเส้นวัดจอมคีรีตั้งแล้วโอเคแล้วเราก็จะตั้ง map ใหม่ครับให้มันเด้งไปที่ ตั้ง map ไปที่เส้นตัดสันปะเกียะเลยให้มันตั้งจากตรงนี้ไปมันก็จะง่ายขึ้นนี่ไงเราถูกทางแล้วครับโอเคถูกทางแล้วครับไปแล้วยาวๆอีก1 ชั่วโมงครับ let's go ทางโหดมากมาครั้งแรกครับใครจะมานี่ต้องใช้ skill การขับนิดนึงนะอันตรายมากทางแต่สำหรับผมนี่ชิวๆนี่เป็นไง ขิงไปหนึ่งเฮ้ยมีจุดตรวจสำหรับจอมคีรี สวัสดีครับ ไปสันปะเกียครับทางนี้ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผม
ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับ
ต้องแสดงใบวัคซีนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรเนาะ โอ้ยมีเงินสดพอดีเลยนี่ครับ นี่นะครับได้มาแล้วตั๋ว ไปกันต่อครับค่ามอเตอร์ไซค์20ค่าคน20ครับเป็น40 บาทค่ารถยนต์30โอเค let's go เสีย40 บาทครับผมส่วนลานกางเต็นท์นี่เราไม่รู้จะเสียอีกหรือเปล่านะไปต่อเรื่อยๆครับไปต่อเรื่อยๆเข้าใจแล้วทำไมถึงเป็น25 โลที่1 ชั่วโมง ดูทางสิครับทุกคน ทางนี้แบบโอ้โหโหดเอาเรื่องเราได้คำ confirm จากพี่ป่าไม้เมื่อกี้ได้แล้วว่า รถเราขึ้นได้สบายๆเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับทางแคบมากอ่ะคือรถสวนกันนี้ถ้าจะลำบากมากเลยครับเราค่อยๆไต่ขึ้นข้างบนเรื่อยๆนะครับแล้วก็อากาศเนี่ยจากเมื่อกี้ที่เราขับรถมาแดดร้อนๆนะครับพอเราเข้าเขตป่าอย่างเงี้ยนะอากาศมันเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆเลย เนี่ยทางดินครับผมพูดไม่ทันขาดคำทางดินมาแล้วนี่ถ้าฝนตกนี่อันตรายมากนะอย่างเงี้ยทางดินอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วดินแข็งโป๊กเลยครับทางดินล้วนๆทางดินล้วนๆโอ้ ถ้าฝนตกนี่ไม่แนะนำให้รถอย่างผมขึ้นมานะแบบไม่ค่อยดีนะถ้าฝนตกเนี่ยเวสป้านี่ตัวลื่นเลยครับ แต่โชคดีนะวันนี้ฝนไม่มีโหทางดินยาวเลยว่ะทางดินยาวเลยทางดินยาวเลย เรียบร้อยเลยจอดเมื่อกี้ล้มดูรอยดิอ๋อลูกรักเฟยโดนเข้าแล้วครับตอนนี้ทางลื่นนะเมื่อกี้คือแบบกำลังจะถ่ายคลิปอุตส่าห์สะสมสถิติไร้พ่ายมาไม่เป็นไรครับนิดหน่อยพอดีผมก็โดดออกรถทันนะโอ้โหดูดิ ร้องไห้อย่างนี้ขับยาวดีกว่าไม่เล่นละไม่น่าเล่นเลยเมื่อกี้เล่นจนได้เรื่องนะเมื่อกี้กะจะจอดรถถ่ายคลิปเล่นๆนะถลายเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรฮะรถเวสป้าเราสายลุยอยู่แล้วชิวๆเราค่อยไปทำสีใหม่ อ๋อทางดินเหรอครับโอ้โหเป็นคลื่นเลยอะ จริงๆอะทางมันก็ไม่ได้ขับยากนะแต่เมื่อกี้คือผมจะเล่นไงกะแบบขับรถไปแล้วมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยตั้งกล้องไว้ไอ้เหี้ยตั้งกล้องก็ได้คอนเทนต์เลยไหมล่ะ <laughs> ได้บาดแผลมาหนึ่งบาดแผลนี่ขนาดเปลี่ยนยางมาเนี่ยยางใหม่เอี่ยมเลยใครที่จะมาครับดูผมเป็นตัวอย่าง <laughs> เป็นอุทาหรณ์ไม่เล่นละไม่ถ่ายละถ่ายทีไรแม่งได้เรื่องตลอดเลย <laughs> ทางไหนวะเนี่ย มีสองทางอะ ทางนี้แน่เลย เห็นรถมา แล้วกูไม่ถามเขาวะ มันมีสองเส้นนะเส้นล่างเส้นบนไอ้เหี้ยก็ไปได้เหมือนกันนี่หว่ามันก็มาจบเหมือนกัน ได้กลิ่นขี้วัว มีคอกวัว เฮ้ยตรงนี้ไปทางคอนกรีตด้วยวะเจอเจ้าถิ่นโอ้โหเป็นฝูงเลย วัวน้อย วัวน้อยจ๋าโอ้วัวเยอะมากเฮ้ยเป็นหมู่บ้านเหรอเนี่ย เป็นบ้านคนนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรด้วย จริงๆมันก็เป็นถนนคอนกรีตนะแต่ถนนคอนกรีตที่พังแล้ว อุ้ยเจ๋งว่าเหมือนจะเป็นหมู่บ้านคน สัก 3-4 หลังได้ครับตรงนี้ โอเคคอนกรีตเป็นบางช่วงนะทางซ้ายแล้วเป็นแบบเป็นเหวเป็นน้ำตกไปเลยนะขับไม่ระวังนี่ไหลลงไปนี่ก็คือลงคลองเลยนะครับโอ้ยตรงนี้ทางดีเว้ยเฮ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วนะเย็นมากเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆโห อากาศดีมากอ่ะเย็นมาก เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วทุกคนในแมปบอกว่าอีก5 นาทีครับมาดูกันว่า5 นาทีจริงไหม สวยมาก เราต้องเลี้ยวขวา โรงเรียนสันปะเกียะ โอเคครับเราใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ว้าวเริ่มโล่งแล้วนะตรงเนี้ย เหมือนเราจะเริ่มอยู่จุดที่สูงค่อนข้างสูงแล้วนะ ใช่ไหมวะ เรามาถูกทางใช่ไหมวะ ถูกที่ใช่ไหมวะ น่าถูกแล้วล่ะครับ เพื่อนโบกมือเรียกละ เชี่ยดูวิวดิ สวยจัด
อ๋อนี่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เก่งเพื่อนนามครับ
ครับมาถึงกันนานแล้วเหรอ
สักพักหนึ่งเพิ่งหาจริงๆก็ถึงมาสักพักหนึ่งแล้วก็หา location กัน
อ๋อ
กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ชาวแก๊งก็เสร็จหมดแล้ว ยาวถึงนู่นเลยค่ากางเต็นท์100 เดียวครับ บรรยากาศดีมากดูดอยข้างหลังนะ โคตรกว้าง ข้างหลังจะเป็นดอยหลวงเชียงดาวปะข้างหลังเป็นดอยหลวงเชียงดาวนะ โคตรไกลอ่ะสวยมาก ทางขึ้นมายังโหด ตอนนี้ มันยังประมาณ4 โมง 5 โมงนะตอนนี้แดดยังจ้าเลยน่าจะมีคนขึ้นมาอีกเรื่อยๆครับตอนนี้แต่ตอนนี้เรา จอง area ไว้หมดละถือว่าโอเค เดี๋ยวไปดู tent เพื่อนๆกันไป
อ๋อคือดี ไปขโมย สามครึ่งไหม
เริ่มทำอาหารกันแล้ว เริ่มมืดแล้วครับ บรรยากาศดีมาก ทำอาหารกลางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น ช่วงของ การกินเบียร์
มันเป็นพักลี่
มาเชล
อะไรไงแล้วที่เราไปกินอ่ะ สาวซื้อ
เธอแก้ตัวมาเหอะเธอลืม
ผมนึกว่าบ่ได้ใจ
มาเอาอะมาเอาอะมาเอาอะมานี่
เช้าแล้วครับ เมื่อคืนอากาศเย็นสบายมาก เวลานี้ก็ต้องเป็นเวลาของ การกินกาแฟ ไปกินกาแฟกัน
เธอถูกขยะไหม
เอามันแตกไปเลยได้ไหม
คนเหรอ
เอาเน้นหน้าตา กินได้กินได้กินได้ตูกะ
อืมได้แล้วแหละ อร่อยนะเนี่ยเหมือนกันเนี่ยต้องซื้อไปเลย <laughs> ตัวไหนก็ได้
ร้อย
เอ๊10 10 10นี่ซื้อถ้าจะได้ซื้อคนเดียวละค่ะฮะ
เอออยากได้เหมือนกันนะโมก็พอดอย่างเงี้ย เออ มันง่ายดีแล้วก็แบบพกพาง่าย
ใกล้ละ
มาแล้วนะ วิดีโอเฉย
ดีอะ จะเอาไหม
เปรี้ยว มันจะแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
มันเดี๋ยวเขาเอา
เก็บเสร็จแล้ว จบทริปครับ ต้องไล่เก็บ tent กันแล้วตอนนี้ ถ่ายรูปอะไรเสร็จหมดแล้วครับ ไว้เจอกันทริปหน้า ทีนี้บ๊ายบาย